จะมาแกะเปลือกปีโป้ด้วยกิฟกันนะคะ แล้วก็ใส่กิฟ มาในนี้ก่อน
ไป
แล้วไม่มีกิฟ อุ้ย แมงวันเต็มเลย ใส่กิฟเสร็จแล้ว เอามาดีบนะคะ แล้วก็ หมุนไปเลย มันก็จะเสียงก็กึก นี่แบบนี้ แล้วก็จะแกะได้แล้ว หมุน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  แกะได้แล้วค่ะ ถ้าปล่อยก็ปล่อย
ไป
แกะออกไปเลยก็ได้ อืม แกะยากมาก อ่า ได้แล้ว กิน